Is grass edible?
ฮะ
Grass edible. Good boy. Good boy.
จ้าเอ๋สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้โอ้ยเมื่อยเมื่อยลายเมื่อยลายเมื่อยลาย <laughs> นำมาเฮ็ดอันขาหมูเด้อจ้ะบ่แม่นขาหมูน้ำบ่มีขาหมู แต่ว่าน้ำมีหมูชิ้นใหญ่ที่เขาเอาไว้เฮ็ด roast dinner นะน้ำก็เลย เอามาเฮ็ดเป็นพะโล้เนาะเป็นเมนู quickly เนาะอยู่กันสองคนก็กินแบบนี้ก็โอเคแล้วแฟนน้ำหิวข้าวมากเลย โอเคมื้อนี้หมูพะโล้นะจ๊ะมาดูว่าฝรั่งจะกินข้าวกี่จานวันนี้ เมนูนี้เพิ่นมักเนาะจ้ะเพราะว่ามันบ่มีพริกมันบ่มีหยังหลาย ตักเลยจ้าหิวข้าวแล้ววันนี้แฟนน้ำกลับมากะมาเฮ็ดงานเฮ็ดเวียก เพราะว่าหน้าบ้านนกมันเข้าไปอยู่หม้องหลังคาแกก็เลยเอาไม้มาตอกใส่ มีอันนี้ด้วยนะจ๊ะ มีอะไรนะผักกาดดองติผักกาดดองโอเคมีไข่ด้วยนะจ๊ะในไข่ก็มีนะอู้ดูชิ้นใหญ่มากเอาแม่เจ้า โอเคท่านผู้ชมมาหั่นกันเลย มีท่านผู้ชมว่า น้องน้ำทำไมไม่เอาข้าวใส่ถ้วย สวยๆว่าซั่นว่ามื้อนี้เฮ็ดให้แล้วแฟนน้ำเราบ่ค่อยกินผัก ถ้ากินก็ต้องสุกๆเละๆน้ำว่าโอ้แต่บางทีน้ำก็ใส่ไปอะน่ะ ให้เรากิน <laughs> บ่ได้บังคับ อีหลีบ่ได้บังคับ หมูพะโล้ง่ายมาก มีเห็ด เห็ดก็น่ากิน โอ้น่ากินมากแม่ เหมือนอยู่ในไอ้นั่นเลย อยู่ในห้างอะนะ <laughs> ที่เขาเฮ็ดในขายในห้าง ไขมันนิดๆนี่นะ น่ากินมาก ว้าวเดี๋ยวน้ำสิตักซุปให้พี่วิน มากินข้าวด้วยกันจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ What we got? Mushroom.
Mushrooms. I don't know you like this pickle, cabbage pickle. You want to try a little bit? Do you like it?
Is that what?
Pickle.
Not what I've got here.
It's a cabbage. Try first.
Spicy.
No, it's not spicy.
Good. It's a bit sour.
No. Tasty.
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยมาก You want mushroom cutting? Or you got your knife? พริกกับกระเทียม I don't know I'm in the frame. Come closer to you. โอ้น่ากินมาก Look so yummy. Oh yeah. น้ำเน้นผักบ่เน้นหมู มาเด้อจ้ะมาเด้อแซ่บหลาย Tyson starts snoring now. What do you think to the pickle?
That one.
Yeah.
Okay.
Hmm?
Okay.
That's the leaf. Try the stem.
What's that?
It's the same pickle. That is a leaf.
No.
On the top there. That is a แบบ so good. It's like pulled pork for English people.
What?
Pulled pork.
Pulled pork, yeah. Mm-hmm.
แซ่บเลย So good. I don't แฟนน้ำเลิกงานมา ไปเฮ็ดหน้าบ้านเนาะ อันเอาไม้ไปติดนะเพดาน เพราะว่าอันทางเขา เพราะว่านกมันเข้ามาอยู่ แล้วมันก็ขี่เนาะ อันขาวเต็ม แฟนน้ำก็เลยเอาไม้ไปปิดไว้บัดนี้อันเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็สิไปทาสีต่อเลยจ้ะ อันทาห้องนอน ทาสีห้องนอนบ่แม่นห้องนอนน้ำห้องนอนไอ้อีกห้องนึง มีแต่แนวเฮ็ดแฟนน้ำนะ ไม่รู้จะกินอะไรก่อน
Is it grass edible?
ฮะ
Grass edible.
หญ้านี่กินได้บ่ว่าซั่นว่า ผักชี coriander
No.
Yeah หญ้า <laughs> ไทสันเอ้ย The pork took about 2 hours.
Right.
แซ่บมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน เดี๋ยวน้ำสิพาไปเก็บ พลัม ฝรั่งอังกฤษเรียก plum. Can you say plum? Plum or plum?
Plum.
Plum. <laughs> Plum.
Plum.
Yeah. น้ำไปอันมันไปเก็บอหย่างเนาะน้ำก็เลยแวะเข้าไปเบิงย่างดก เดี๋ยวน้ำสิพาไปเก็บ หวังว่าคงสิมีเหลือเพราะว่ามันเริ่มหล่นหล่นเต็มพื้นเลยเป็นตาเสียดายคือหยังนี่อันพมดกแฮงลำโบอยากกินขนมแต่บ่มีขนมน้ำยุ่งหลายเลยจ้ะอันเพิ่นพอดีมีพี่อันสาวมานอนนำเพิ่นพาลูกมาอั่นลูกเพิ่นปิดเทอมเพิ่นพาลูกมาอั่นลองเฮ็ดงานเบิ่งอะนะมาเบิ่งว่าอันช่างซ่อมรถทำอะไรบ้างอหย่างซี้นะเพิ่นพาลูกมาเนาะมานอนอยู่3คืนมานอนกับน้ำอยู่3คืน2วัน3คืนบัดนี้เพิ่นไปแล้วน้ำก็เฮ็ดความสะอาดแล้วก็เก็บที่นอนที่เนินมาซักรวมทั้งเบิดก็สามเตียงเนาะรวมกับของน้ำนำมื้อนี้เบิดมื้ออันบัดนี้ก็สิไปรีดอีกเด้อบัดนี้อันผ้าปูที่นอนน้ำรีดบ่รีดน้ำว่ามันเป็นจั่งใดคือจั่งมันเฮ็ดบ่แล้วน่ะแล้วก็นอนบ่คือจั่งนอนบ่แซ่บ You want more, darling? You want more?
No. No, okay, thank you.
You want diet?
No.
Huh?
โคตรจานเนาะ
Good boy. Good boy.
Good boy.
Thank you. Very nice.
You sure you don't want any more? You sure you don't want any more?
No, that's enough. Thank you.
ลัมโบเว้าใส่ไมค์แล้วบัดนี้ฮือฮาฮือฮาฮือฮานั่นล่ะจ้ะพี่น้องมื้อนี้พี่วินบ่รู้ไปลักกินอีหยังมาเด้อแต่เพิ่นก็กินเบิดอยู่แซ่บ You like it?
Thank you.
You have it again tomorrow for work and then <laughs> for dinner. อุ๊ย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 
Hello.
No. โอเค พี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพากิน พากินอีกแล้ว คลิปกินอีกแล้วเนาะ อันน้ำก็ยุ่งๆเด้อจ้ะพี่น้อง อันคอมเมนต์ใครตอบช้าน้ำก็ขอโทษนำเด้อจ้ะน้ำก็พยายามจะตอบให้เบิดทุกคอมเมนต์เนาะแต่ว่าอันน้ำก็อ่านอยู่ มีเวลาน้ำก็เข้าไปอ่านเข้าไปตอบนะจ๊ะนั่นแหละ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจเด้อจ้า พี่น้องมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า